วันนี้พวกเราก็มาดูสภาพวัวกันนะครับ นี่ครับ มาดูไอ้ก้านกล้วยก่อน นี่ มันอยู่ตรงนี้เนี่ย ตบหน้าดีไหมเนี่ย เหล็กไหลจิ้นตูดมัน คือยังไม่เว้น ผู้ชายก็ยังไม่เว้น ไอ้เหล็กไหลอะ จะโดนไหมไอ้เหล็กไหล มาพี่หน่อยก้านกล้วย จะโดนตบไหม กินนมพ่อเลยเหรอ ก้านกล้วย นี่ ตอนนี้สะบัดนะ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจมันนะครับ หรือว่าปอดมัน มันขยับนิดนึงนะครับ แต่ตกดิ ปอดใช่ไหม กี้ขาไม่ดี เมื่อกี้ขาไม่ดีอะ หาใส่ฟอสซิลก่อน ฟรีเหรอที่นี่ อ๋อ มีเวลา นี่เราก็แอบเข้าไปดูวัวกันนะครับ นี่ครับ ชีวิตวัวก็เป็นอย่างนี้ ก็วัวกินหญ้า โน่นไอ้ตะวันแดงนะครับ มดกัดอะ มดกัดได้ไงก็ไม่รู้ครับ ผมมาแบบต้นริมเพื่อนนี้มดเยอะ ผมก็ไม่เห็นมดสักตัว นี่กับแบคทีเรีย พอหันมาทีปุ๊บ ก็เจอมดเลยครับ เราก็มาดูคนอื่นกัน แล้วก็มาดูอีฮวกกันนะครับ อีฮวกมันชอบกินหญ้า แล้วมันเป็นจ่าฝูงที่ชอบสะกดจิตตัวอื่น เพราะเกิดมา แม่มันฝึกให้เป็นจ่าฝูง มันก็เลยอดทน แอดอยู่นะครับ มันแอดอยู่ เห็นไหมครับ มันกำลังต่อแถวกันอยู่ ยกเว้นตัวเดียว นี่ครับ เจอคนขี้อายอยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้ด้วย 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 ไปหยดโทรศัพท์ เราจับไอ้ก้านกล้วยอยู่นะครับ ก้านกล้วยตายซะ ตายซะ ตายซะ จับหูมันนะครับ นี่ครับ มันก็พยายามมาชนผมนะครับ ผมรับได้ทุกดอกเลย มันก็ชนผมนะครับ แม่ ไปเลย จับหัวมัน ตบหัวเลย ก้านกล้วยดื้อนักใช่ไหม งอนแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวพวกเราก็ทำคลิปมา 5 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ 4 นาทีกับ 5 นาทีแล้วครับ ตอนนี้ 5 นาทีแล้วครับ ขอลาไปก่อนนะครับ